โอเคนะคะ โดนต่อย ใจเย็นก่อนทุกคน ฉันแค่แค่โดนต่อยนิดเดียว เฮ้ย ทำไมคิจินี่ถึงกับต่อยวัดด้าเลยอะ อ้าวเจ้าฉลามที่น่ากลัว บางทีเขาอาจจะใช้ยาอะไรแปลกๆกับเธอก็ได้นี่ หืม มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ Wadanohara ขอดูหน่อยสิ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆนี่ ไม่เห็นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ จริงเหรอ อืม นี่มันเยี่ยมเลยแหละนะ ก็ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอนะ ทำไมวะ ทำไมมันต้อง ทำหน้าเหงื่อตกอย่างนั้นด้วยอะถ้าอย่างนั้นตอนนี้จะอธิบายความรู้สึกแปลกๆได้ว่ายังไงดีล่ะ บางทีอาจจะไม่ได้ใช้เมจิกซ่อมบาเรียมานานละมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ออกกำลังกายนานหรือเปล่าอ่ะ Wadanohara ไม่ค่อยได้ใช้เวทมนต์บ่อยนักน่ะ เออใช่ considering ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละ ขอบคุณพระเจ้าวัดด้านะ got out work up over nothing เออ อ๋อ อันนี้เห็นด้วยกับการที่เราไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ โอเค ตื่นมาแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย อย่าลืมว่าต้องให้ตัวเองปลอดภัยก่อนเป็นอย่างแรกนะ โอเคไหม โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ได้เวลาไปกันแล้ว ใช่ นะ ออกไปลาดตระเวนนะ ก็ระวังตัวกันด้วยล่ะทุกคน เย้ ปา วาร์ปไปเลยไม่ได้ ขี้เกียจเดิน โอ้ มีแมงกะพรุนวาร์ปด้วย Sea God Castle คืออะไร ปราสาทที่เราเพิ่งจากมาตะกี้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราต้องไปหา Cherryblod ใช่ไหม ว่าแต่บ้านนางอยู่ไหนวะลืม บ้าน Cherryblod อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เข้าทุกบ้านเลยดีไหมเนี่ย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านนี้ หรือว่าจะอยู่อีกเขตหนึ่งวะ เอ้ยเอ้ยออกโต ออกโตเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ออกโตคิด Those blue coat look great on you เสื้อสีฟ้านั่นดูดีมากเลยนะ Wadanohara บางทีฉันก็อยากจะเป็นสีน้ำเงินบ้างเหมือนกันนะ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอกออกโต อย่าลำบากเลย แล้ว Cherryblod อยู่ไหนเนี่ย Cherryblod อยู่ไหนวะ Cherryblod ยังหาไม่เจอเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เฮ้ย นี่มัน พี่สาวที่นั่งอ่านจดหมายน้องเลยนะ โอ้ ชุดเธอน่ารักมากเลย เหมาะกับเธอมากเลยนะ นะ ขอฉันกอดหน่อย น่ารักว่ะ อันนี้จดหมายยังอ่านได้เหมือนเดิม นี่อะไรอะวาร์ปได้ป้าตัวเนี้ย อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจนั่นมันอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเรามีกุญแจหกอันแล้ว เรามีกุญแจหกอันแล้วนะคะโอ้ยน่าจะถึงแล้วนะคะถ้าจะไม่ผิดนี่แหละบ้าน Cherryblod นะคะ ว่าแต่อยู่ไหนกันเนี่ยฮะหายไปไหนอ๋อนี่ไง โอ้ โค พ่อ พ่อโอเคไหมอ่ะ อืมพ่อไม่เป็นไรหรอก ร้องไห้แล้วที่รักที่รัก เอ้ยฉันก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโอเคไหมแต่ว่าแต่ว่า ฉันมันใช้ไม่ได้เลย รับของเงียบเลย Cherryblod คุณโอเคไหมอ่ะ โอ้ Wadanohara Wadanohara นี่มันน่ากลัวมากเลยสามีฉันสามีฉัน <laughs> ใจเย็นก่อนที่รักบอกแล้วไงว่าแค่โดนพิษนิดเดียวเอง <laughs> ฉันมันไร้ค่า ฮะ เออมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อย ก็ทะเลมันกลายเป็นสีแดงเหมือนเลือดเอ้ยเหมือนเลือดเหมือนเลือด <laughs> เลือด อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ เหมือนที่ทัตสึมิยะโดนอะนะ เออ เลือด น่ากลัวจัง ก็เห็นไม่ชัดนักหรอกนะ ไอนะคะ เออเออที่รัก เอาหน้าฉันสบายดีนะก็ระวังด้วยหรอ Wadanohara ไอยาพิษเนี่ยมันแรงมากนะเอาไอต่อ <laughs> ฮันนี่พักสักหน่อยเถอะ เออพักเถอะไม่ยุ่งเลยก็ได้ คุยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าไอกิฟไอไอกิฟอะไรล่ะอ๋อ ไปคุยกับ <laughs> ทำไมสามีของฉันถึง อืม โอเค แล้วเราต้องไปไหนต่อ อืมดูเหมือน Cherryblod จะเจ็บมากเหรอ แล้วลบโคก็ดู แย่มากด้วย น่าสงสารจังนะ เราต้องไปซ่อมบาเรียที่เหลือ ใช่แล้วที่ไหนต่ออ่ะ ไหนดูซิ ไหนวะ Deeper into Coral Sea ลึกลงไปที่ Coral Sea เหรอ Coral Sea มันทางไหนแล้ววะ ใช่แล้วไปกันเถอะโอเค ได้เลย อ๋อทางซ้ายนี่ปะวะ นา ใช่ด้วย จะเจออะไรอีกล่ะนี้ อุ๊ย นี่มันโคมากิเฮ้ย รับโค เฮเฮทซีเธอแล้วขี้เกียจลงไปหาจุงเบยเหรอ อยากจะให้เธอมาอยู่บน คือเหนือน้ำมาบ้างด้วยกันน่ะนะ ยิ้มยิ้มอืมฉันรู้แล้ว อืมจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ณจุดจุดนี้ไม่อยากจะ poking my nose in ไม่อยากจะเอาไปสอไปไปเสือกไปอะไรประมาณนี้ปะวะ ปล่อยให้เขารับมือกับสิ่งของตัวเองไปเหรอโอ้แปลได้มั่วมากนะคะฉันรู้ฉันรู้ให้มันคุยกับใครวะนะเธอก็ถามฉันเหมือนกันเดี๋ยวจะคอยจับตามองเธอไว้แล้วกันนะ เฮ้ยโคมากิ เริ่มไม่ไว้ใจแล้วนะคะ ฉันต่างจากพวกนั้นน่ะเดี๋ยว how so แปลว่าอะไรวะยังไงเหรอ อย่าบอกนะว่ากลับไปไม่ได้ฉันหมายถึง เออโอเคโอเคได้นะบางทีอาจจะหาให้ใหม่อันนึง อะไรนะ นี่หึงเหรอหึงหรืออิจฉาประมาณนั้นไหมคะอะไรวะมันคุยกับใครวะ มันคุยกับใครอะ สรุปนางเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอะคอรพะ โอเคไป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  โหนี่มันทะเลลึก มีแต่ปะการังเต็มไปหมดเลย นี่เราไป up level มาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ฮิวเลย เฮ้ยพวกนี้สู้ได้ปะไม่เอาไม่สู้เลือดเราเหลือน้อยแล้วนะคะนี่ แต่ว่าก็พยายามไป up level มาหาคนฮิวอยู่ยังไม่เจอเลยค่ะ นะก็เดิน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 หาไม่เจอ คือเราหาไม่เจอเองหรือมันไม่มีวะแถวนี้ น่าจะมีอยู่นะคะแถวนี้ขอสักคนขอสักคน โอ้ยนี่ก็กันทางจังเลย ไปทางไหนดีข้างบนแล้วกัน เฮ้ยหยิบสมบัติ เออ lucky ได้ hammer ฮะ เอามาทำไม เอามาทำไม hammer มี hammer อู้ ตีแรงขึ้นนะคะ โอเค เรามาปล้นสมบัติใต้ท้องทะเลกันแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อหวังว่าจะมีคนหิวให้นะ ไปทางไหนกันดีแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าลงไปโอ้มีหลายทางด้วยเว้ยเอ้ย หีบสมบัติ ได้เกาะเอ้ยเอาเกาะมาใส่ก่อนเลยแสดงว่ามันจะต้องเจออะไรหนักหนาสาหัสแน่ๆเลยเนี่ย ฮะ ใช่ไหม เพราะว่าไม่งั้นคงไม่มีของให้เจอเยอะขนาดนี้ เราคิดมากไปเองปะวะ แล้วทางนี้ไปไหนต่อนี่ เฮ้ย ขอคนฮิวสักคนได้ปะล่ะ แล้วมีตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อุ๊ย ลงไปไหนวะ เฮ้ย ทำไมมันขนลุกขนลุก ในถ้ำมีคนฮิวไหมจ้า ขอคนฮิวให้ฉันสักคน ที่เรามาถูกทางวะเนี่ย หรือเราหลงอยู่ ทำไมมันถึงมีทางให้ลงมาอะไรอย่างนี้ด้วย ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจไหม นี่ฉันต้องหลงอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ คนฮิวหาไม่เจอแถมยังหลงแมปอีกนะ โอ้ย โอเคเดินขึ้นมาแล้วกันมีทางเดียว นี่ก็ไม่ใช่ทางเดียวหรอก แล้วนี่อะไร อ๋อ บาเรียป่ะ ที่ต้องที่ต้องซ่อม อืม ใช่เลย ใช่เลย อ่า moonstone ซ่อมสิ โอเค ซ่อมแล้ว โอเค เยี่ยมเลย อืม ครั้งนี้ดูเหมือนจะโอเคนะ อ่า It was just like good หมายความว่าไงวะ คือมันไม่รู้สึกแปลกๆแล้วหรือเปล่าเนาะ ป้าเพื่อนๆเราเสร็จแล้ว ที่แรกเสร็จแล้วนะ อ้อ แล้วก็ไม่รู้สึกแปลกๆแล้วด้วยนะ กับการใช้เวทมนต์ครั้งเนี้ย อืม ยังไงแสดงว่าเธอเพ้อไปเองอะดิ นี่ก็ดีแล้วล่ะ อืม หรือบางทีตอนนี้อาจจะคุ้นเคยกับการใช้เวทมนต์แล้วก็ได้อะ เออคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อืม โอเค ถ้างั้นที่ไหนต่อล่ะ ก็เหลือแค่สองที่แล้วล่ะ go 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 fish คืออะไรวะ เป็นคำอะไรของเขา หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจออะไรอีกเนี่ย เฮ้ย นั่นมันพวกกลุ่มเพื่อนที่มาหาสมบัติกันนี่คะ หืม มีอะไรเหรอ อ่า มิเนโล ถ้าเชื่อสัญชาตญาณเธอนะ มันไม่ได้ตายดีแน่ๆเลย อืม นี่ก็หลับ ฮะ ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ This is not true มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วทุกคนนะ It was this way before ทุกคนก็เคยบอกเนี่ยว่ามันมันทางเนี้ยนะ แต่ว่าพอเธอพอเธอพูดเนี่ยมันก็เริ่มแบบไม่น่าไว้ใจแล้วนะคะ อะไรวะ โหดร้ายนะ โง่น่ะ เนี่ยดูสินะ มันสมบัติมันต้องอยู่ทางนี้แน่ๆ อืม ชัวร์เลย ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน นี่ก็หลับตลอด แล้วพวกนางก็จะต้องเจอกับเหตุการณ์ทะเลเลือด อืม แล้วเราขึ้นมาแล้ว เฮ้ย คนหิวยังไม่เจอ เอ้ย แต่เราเจอสมบัติ อู้ ได้ armor ก็ โอ้โห โกเรเหรอ โอ้ ได้ทองกันเลยทีเดียวนะฮะ นี้เราลองมาอีกทางหนึ่งนะคะ พอดีว่าทางนี้ก็มีสมบัติเหมือนกัน เฮ้ย แย่จังไม่มีอายาอยู่เยย แต่ว่าอันนั้นคืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อย Mostly nothing ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย แต่มันคือป้ายนะ ป้ายอะไรสักอย่างมันน่าจะอ่านได้ดิ โอ้ เดินต่อได้วะ เฮ้ย เจอปูโม่ ปูโม่ โอ้ Wadanohara เป็นไงบ้าง ปูโม่ ไม่มีปัญหาเลย ซ่อมหินเรียบร้อยแล้ว อืม แล้วใช้เวทมนต์เป็นไงบ้างอ่ะ ไม่มีอะไรแปลกๆแล้วล่ะค่ะครั้งเนี้ย นะ เรื่องนี้นั่นเนี่ย อ๋อใช่แล้ว เห็น For Huawei come out in Coral Sea เห็นในพวกสี่คนที่ชอบมาสำรวจสมบัติแถวๆนี้บ้างไหมอ่ะ อืม หมายถึงสี่คนนั้นสินะ หมายถึงมิเนโร่กับเพื่อนๆของเธออย่างนั้นเหรอคะ ใช่ใช่นะ ช่วงนี้ไม่เห็นมาแถวนี้บ้างเลยอ่ะ มันแปลกๆอะนะ อืม แต่ว่า they just on the walk บางทีอาจจะกำลังเดินมาก็ได้มั้ง แต่ว่าพวกเขาไม่อยู่แถวนี้เลยนะคะ ฉันเข้าใจแล้ว โอเค ฉันคงจะกลับไปลาดตระเวนต่อแล้วแหละ บ๊ายบาย บาย แสดงว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับสี่นางนั้นแน่ๆเลยค่ะ แล้วเธอมาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ย จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับสี่คนนั้นแน่ๆเลย <sighs> แล้วเราก็ต้องกลับไปแถวที่สี่คนนั้นมาแน่เลย เดี๋ยว เอ้ย ฉันเกลียดพวกมอนแถวนี้จัง มันชอบบังทางอ่ะ นี่ไง เกิดอะไรขึ้น What happened เพื่อนๆ เหลือซี่สุดท้ายแล้ว เราก็จะสำเร็จงานที่ได้รับมอบหมายแล้วนะ อืม เกือบจะถึงแล้วแหละนะ ไปต่อเถอะ อืม เห็นด้วย แล้วไปทางไหนล่ะ เออ ต่อไปก็เป็น ใครก็ได้ ฮะ ฮะ อุ้ย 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 ชนเมโมก้าเลย เอ้ย มันเจ็บนะ ทำไรเนี่ย ฟลัปปี้ โดดอย่างนั้นอ่ะ แย่มาก แย่มากเลย มิเนโร่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกพวกคนนั้น พวกเพื่อนๆเหรอ แล้วก็พวกคนแปลกๆ คนแปลกๆ อ้า เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เกิดอะไรขึ้น พวกคนแปลกๆอย่างนั้นเหรอ ใช่ ดูสิ นี่มันแย่มากเลยนะ This way ตามมาทางนี้ ตามฉันมาทางนี้ แล้วก็ช่วยพวกเขาด้วย โห เหมือนกับบ้าไปแล้วนะ เออ เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นกับเธออะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฟุกามิก็เงียบตลอดนะคะ ยังไงก็ตาม ไปดูกันเถอะว่า บางทีมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ อืม โอเค จนตอนนี้เราก็ยังไม่มีที่ฮิวเลยนะคะ ไม่มีอะไรให้ฮิวเลย ขอให้เลือดเต็มหน่อยมันก็ยังอุ่นใจกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าไป เอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่อยากใช้เวทใหม่เพราะว่าเดี๋ยวมันเสีย เอ็ม พี อีก หรือว่าเราจะกินของอะไรรองท้องไว้ก่อนดี ชิเมจิสแน็ค นี่มันฟูลเลย Recover สองร้อยห้าสิบ เอช พี อืม เรามีขนมตั้งหลายอัน เออ นี่ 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 โอ้โห เป็นไงล่ะ ขนมมันก็ดีอย่างนี้นะคะ จำไว้นะคะ จิกไว้ตอนอยู่บนเรือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> ไม่น่าจะมีผลต่อโกเกลนะคะ จิกมาเยอะๆก็พอ มันเอาไว้ฮิวได้เหมือนกันนะ ถ้าใช้ง่ายขนาดนี้ ก็เป็นประโยชน์เลยทีเดียวค่ะ เวลาแบบขี้เกียจซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ทางไหนได้เนี่ยทีเนี้ย ถ้าไปไม่ถูกทางมันจะเตือนแล้วว่านี่อะไรเนี่ย ไว้เออชิน เฮ้ย ซื้อของได้ โอ้โห เลิศ เอ้ย นี่ก็บางทางกันจังเลย เพิ่งรู้ด้วยนะเนี่ย ตัวขาวๆนี่มันซื้อของได้ ทางนี้ อ้า หน่วยรักษาพยาบาล เอา โอ้ ดีใจจุง อันนี้ก็มาบวกกับพวกนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเจออะไรที่มันยากเย็นกว่านี้ ไหนขอลองหน่อยสิ นี่นี่นี่ มินมีพวก แอทแทก ใหม่นะคะ แล้วอยากจะลอง สเต็ปแทงเหรอ เออ นี่คืออะไร อุ้ย โหโหดมาก อือหือ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันตีทีสี่ตัวเลยเหรอ เลิศ วัดจ้า เลิศลูก เดี๋ยวค่อยไปฮิวอะตรงนั้นนะคะ ขอ เนี่ย ฮิตออ อ๋อ เออ ฮิตออเลยนะคะ เขา silent is bird ฮิตออเหมือนกัน นี่ฮิตตัวเดียว สามไป นี่ก็ฮิตออนะคะ โห ตีแรงนะเนี่ย โอ้ ฮิตอออย่างงี้ก็ดีนะคะ โอเค level up กันแล้ว ป้าป้าไปฮิวอีกรอบ คือ level up มันจะไม่ ไม่เพิ่มเลือดให้นะคะ แต่ว่าเลือดมันจะสูงขึ้น ไปไปไปแสดงว่าอาจจะทางนี้นี่แหละ ใช่บอกว่า อ้าว เรามาผิดทางแล้ววะ เออ กลับก็ได้ อ๋อ ที่จริงแล้วต้องมาทางนี้นะคะ หาพวกเขาไม่เจอเลยอ่ะ พวกเขาไปไหนกันนะ บางทีอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้ แล้วก็ไม่บอกกันก่อน แต่ก็ดีนะคะ ได้เจอหน่วยฮิว ไม่งั้นก็คงจะสิ้นหวังกันต่อไป ทำไมที่นี่ล่ะดูเงียบเหงาอย่างนี้ เออเราชอบปลาดาวมากเลยค่ะ เพราะว่าปลาดาวมันทำอะไรเรากลับไม่ได้ เป็น มอนที่เก็บเวลได้ดีมาก นี่จะหลงอีกไหมเนี่ย นี่อะไรคุยได้ไหม มีทางไปหาสมบัติไหมอ่ะ อยากได้สมบัติ เรามาหาสมบัติเหมือนกันนะ โอ้โห ทำไม เอ้ย ทางนี้จริงด้วย ช่วยด้วยวะ นี่มันเสียงมิเนโร่นี่หว่า ทางขวานี่ฮะ ทางนี้ โอเค งั้นไปกันเถอะ เอ่อ ทางนี้เหรอ มาถูกทางได้ไงวะเนี่ย โอ้โห มิโน อ้า ไม่ไปแล้ว <laughs> เราเห็นหีบสมบัตินะคะ ขอ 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 ขอตรงนี้ก่อน อ้า ไปไม่ได้ โธ่ โลกนี้ฉันโหดร้ายเดินเทินตัดไปก็ไม่ได้นะคะ อ้า ก็ได้ ช่วยมิเนโร่ก่อนก็ได้ อุ้ย กระต่ายเต็มเบย อุ้ย โดนล้อม บัน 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 เออ ห่างออกไป พวกดัมมี่ Say nothing good from listen you เห็นไหม ฟังเธอไปอ่ะ ไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยมิเนโร่ อืม มีกระหลับอยู่ทุกสถานการณ์นะ ใช่ใช่พวกเธอพูดถูก พวกเธอถูก ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย เออ โอเคหรือเปล่าทุกคน อืม บันบัน อ้าว Wadanohara เธอมาช่วยพวกเราแล้ว นะ มีพวกกระต่ายแปลกๆเนี่ยกำลังพยายามมาจับตัวเราอะ หา แล้วปิด กระต่ายอย่างนั้นเหรอ เป็นรูปปั้นหรือเปล่า บันบัน เออ ไม่นะ เฮ้ย ไอพวกนี้อีกแล้ว ยุ่งยากจริงนะเนี่ย นะ มีพวกกระต่ายน่ากลัวเยอะเลยอะ เฮ้ย พวกเธอกำลังทำอะไรเนี่ย ได้โปรดหยุดเถอะนะ ไม่มีใครอยากจะ บัน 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 ประมาณว่าบุกเลยนะคะ วัดด้า เธอคิดว่ามันจะฟังอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ฉันเห็นด้วยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้แปลว่าอะไร แต่ฟู ฟู ฟุกามิน่าจะอยากตีมันมากกว่านะคะ บันบัน มันไม่น่าจะฟังเรารู้เรื่อง เฮ้ย พวกมันเข้ามาแล้ว โอเค เรามี skill ออแล้วนะ ไม่ต้องกลัว โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย โอ้โห เต็มเลย Battle อะ นี่ hit all เลยด้วย hit all อยู่ไหนวะ นี่ก็ hit all เหมือนกัน เออ hit all ให้หมด Lose of balance hit one เหรอ ไม่เอา stat ดีกว่า hit all hit all ให้หมด อืม งั้นก็คงตายทั้งหมดแล้วแหละค่ะ โอเค ยังดีที่มันเลือดไม่เยอะนะคะ เลือดประมาณห้าสิบห้าห้าแถวนี้แหละ เย่ โอ้โห ได้หนึ่งพัน ทุกคน level up วัน ตาย พวกเราปลอดภัยแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย เออเออน่าจะโอเคนะ อืม พวกเราไม่เป็นไรหรอก อืม ไม่เป็นไร ไปดีจังเลย พวกมันทำรังพวกมันเข้ามาได้ยังไงอะ getting in อ่าพวกกระต่ายน่ากลัว สำหรับตอนนี้น่าจะกลับไปในเมืองก่อนนะ อืม พวกเราก็กะอย่างนั้นแหละ ขอบคุณมากนะ Wadanohara เธอนี่มาช่วยชีวิตเรานะ นะ แค่พวกเธอโอเคฉันก็ดีใจแล้วล่ะนะ แล้วสำหรับพวกเราอ่ะ นะ มีเอ่อ หินมีบาเรียที่ต้องซ่อมเนี่ยแถวๆนี้นะ เฮ้อจริงเหรอ บางทีพวกทหารมันอาจจะกำลังจับตามองอยู่ก็ได้นะ บางทีเธออาจจะพูดถูกก็ได้ เอ่อ แล้วเราต้องไปไหนต่ออะ เราเข้าไปเอาสมบัติได้ยังอะ แล้วเลือดเราเต็มหรือยังวะ ไม่เต็ม โอเค เอาให้เต็มไว้ก่อนนะคะ มันอุ่นใจกว่า แล้วเข้าไปเอาสมบัติกัน <laughs> โลภอะ แต่บางทีเราก็อยากรู้ไงคะว่ามันมีอะไรให้ค้นหาบ้าง เอ้ย นี่มันมีทางลงไปอีกนะเนี่ย งั้นแสดงว่าอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะคะ โอ้ยติดติดติด พวกป่าดาวพวกนี้นี่ เฮล candy ได้ candy มาเหรอ magical อืม max เอช พี เลย ของเลิศ โอเค ทุกคนก็รู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว ได้เวลาเด็กดีคนนอนแล้วนะคะ ไม่ใช่ละ เอ้ย นี่ไงทางนี้ แน่เลย ทำไมมันน่ากลัวจังวะเพลง เฮ้ย ตัวอะไรน่ะ โอเค น่าจะทางนี้นะคะ เดินไปมั่วๆ น่าจะถึงเอง สนใจไปทั่วเลยเราเนี่ย